ตามหมายจับศาลจังหวัดพิษณุโลกค่ะลงวันที่ 18 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2566 ค่ะ ด้วยข้อหา กระทำความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนค่ะ โดยทุจริตหรือโดยหลอกลวง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอม ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน อันเป็นความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 351 หรือ 341 343 พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. 2550 มาตรา 14 วรรค 1 นะคะ ค่ะเบื้องต้นนะคะสิทธิ์ของคุณป้านะคะคุณป้าสามารถโทรแจ้งญาติได้ แล้วก็โทรแจ้งทนายความได้ถ้าคุณป้ามีทนายความ
อืม
ค่ะหรือว่าคุณป้าจะให้การหรือว่าไม่ให้การ ก็ได้ ค่ะ ในเบื้องต้นนะคะสิทธิ์ของคุณป้าค่ะ
ก็คืออันนี้ผมขออนุญาตถามแทนพี่นะครับคุณป้าเป็นตรงเลขบัตรประชาชนตรงแล้วก็เป็นบุคคลตามหมายจับจริงนะครับโอเค
ตรงค่ะ
ได้ครับก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมต้องพาตัวคุณป้าไปที่ กองบังคับการสืบสวนนครบาลนะครับกองกำกับวิเคราะห์ข่าว
อยู่ไหนอะ
เป็นที่ที่พวกผมอยู่ตรงพญาไทครับเพื่อที่อย่างที่ผมบอกไปทำบันทึกจับกุมนะครับแล้วก็เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปพอทำบันทึกจับกุมเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะต้องพาตัวคุณป้าไปส่งที่สภ.พิษณุโลก
อ๋อ ค่ะ แฟนป้าไปด้วยได้ไหม
ได้ครับไม่มีปัญหานะครับ
เดี๋ยวให้แฟนคุณป้าขี่มอเตอร์ไซค์ตามไป